ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ใครจะมาหานะ มาหาพี่ต่ายได้ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อยู่ใกล้โรบินสันบุรีรัมย์นะครับ ปักหมุดมาเลย Isuzu King ยนต์นอกเมืองก็ได้นะครับ หรือว่าโรบินสันบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ มีที่เดียวหาเจอหาง่าย อยู่ติดถนนใหญ่ วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าขายดีมากๆเลยนะครับ จนหลายๆท่านสงสัยว่า เอ๊ะ พี่กบใช้รุ่นนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน หลายๆท่านสงสัยว่าพี่กบไหนกบไหนกำลังเป็นข่าว หาดูได้หาดูได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นของเซลล์เหมียวนะครับ ที่จะเอาไปส่งลูกค้าที่บ้านนะ น่าจะอยู่แถวโซนคูเมืองนะครับ คันนี้ก็เอารุ่นเดิมของมันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว MU-X นะครับ มันจะเป็นคอลเลกชันพิเศษก็คือเป็นจอเอ่อเจ้าตัวคอลเลกชัน Phantom นั่นเอง ราคาเงินสดของมันนะครับ รวมสีขาวมุกแล้วนะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งอ่าหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทอ่าทวนอีกรอบหนึ่งหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ ที่เห็นเป็นลวดลายอยู่นี้ไม่ใช่ฝากระโปรงเดิมของเขานะครับ การที่มันดูซิ่งๆ มันดูสปอร์ตแบบนี้ เป็นเพราะว่าทางลูกค้านะครับมีการเปลี่ยนเจ้าตัวฝากระโปรง ก็มีการใช้เจ้าตัวมอนซ่าแถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าที่ได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight ในตัวนะครับ รุ่นนี้มันพิเศษสามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้ แล้วก็สามารถเปิดไฟสูงไฟต่ำได้อัตโนมัติ กระจงหน้ากระกระจงหน้าไม่ยีเนาะกระจังหน้าสองชั้นนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมไหมนั่นเอง เซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ จะมีมาให้ด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุด ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี คันนี้นะครับไม่ได้ติดสเกิร์ตเพิ่ม แต่ว่าลูกค้ามีการเพิ่มคิ้วล้อด้านข้างนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ รุ่นเดิมไม่มีนะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มก็ ถือได้ว่าเข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียว อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูในส่วนของด้านข้างแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ใครชอบทรงนี้ไม่ได้มีการจัดทรงนะครับ เปลี่ยนแม็กเฉยๆถ้าพูดตรงๆนะ ตัวแม็กเดิมของเขาเนี่ย มันจะเป็น ยี่สิบ อยู่แล้วถูกต้องไหมครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้ลูกค้านะครับก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแม็กใบพัดนะครับเจ็ดก้านเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยลูกค้าชอบแบบนี้ แล้วก็ยางมาพร้อมกับเจ้าตัวยางเวลนอม Black Spider นะครับ ส่วนขนาดยางเป็นขนาดเดิมก็คือ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นั่นเอง ส่วนยางเดิมมันก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone ถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็แม็กเดิมจากโรงงาน อันนี้น็อตน็อตล้อดุมล้อนะครับ ลูกค้าเน้นเป็นสีแดงทั้งหมด ดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ แล้วก็อันนี้เป็นลายยางลายใหม่ของเขานะครับ ก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้นสำหรับลายยางลายนี้ตัวกันสะเทือนนะครับ อันนี้โช้คเดิมอะไรเดิมทั้งหมดนะครับ เหล็กกันโคลงนะครับ กันสะเทือนแบบ coil spring MU-X ตัวนี้ก็มีมาให้ทั้งสี่ล้อกันเลยทีเดียว ตัวบันไดข้างนะครับ มีมาให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มจากโรงงานเลย แล้วก็ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอชอบมากๆเลยรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีตัวระบบเบรกอัตโนมัติให้นะครับแล้วก็ใบพวกใบปัดน้ำฝนอะไรเนี่ยครับก็สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวสำคัญ เอ บี เอส ก็มีให้นะครับถุงลมรุ่นนี้จะมีให้ทั้งหมด หก จุดนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ <laughs> ตัวราวเหล็กหลังคา รุ่นนี้นะครับมีมาให้จากโรงงานแล้วก็ตัวกันสาดติดตั้งเรียบร้อยฟิล์มเรียบร้อยพร้อมไปส่งบ้านลูกค้านะครับตัวมือจับประตูโดยปกติมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะติดจานรองแต่ว่าเวลาที่เราจะกดตัวนี้ต้อง ต้องใช้นิ้วแย่ๆไปนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหนามามันก็จะทำให้กดยากนิดนึงหรอปะจานรองมือเปิดนะครับสีดำอันนี้ก็สวยเลยเข้ากับตัวรถเลย ตัวแม็กซ์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นขนาดเดียวกันนะครับดิสก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันแต่ว่าตัว MU-X นะครับหลายๆท่านถามว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติกหรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าลักษณะคล้ายๆกับ วัสดุมันไม่ใช่มันไม่ใช่พลาสติกครับมันคล้ายๆกับ ไอ้ตัวอะไรนะ ผ้าก็ไม่ใช่นะเออเดี๋ยวไปดูมาให้มันเป็นว่าว่ามันเป็นตัวอะไรแต่มันไม่ใช่พลาสติกนะครับมีเชสซีมานะเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นรถ พี พี วี นะครับมันเป็นสี่ประตูเอามาทำเป็นเจ้าตัวรถเจ็ดที่นั่งนะครับก็รถเกรดมีหลายหลายยี่ห้อในปัจจุบันที่ทำแบบนี้นะครับส่วนพวก เอส ยู วี มันจะไม่มีตัวเชสซีมาให้ข้อดีของการมีเชสซีนะครับก็คือเจ้าคันนี้มันจะมีความแข็งแรงแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานเลยนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยอันนี้เป็นช่วงล่างของเขาเป็นคอยสปริงนะครับตัวยางนะครับยางตัวนี้เป็นยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับถึงก็จะเป็นขอบยี่สิบลูกค้าจะ turn แม็กหรือไม่ turn นะครับก็จะได้ตัวล้อล้ออะไหล่ตัวนี้ล้อเดิมก็คือเป็นกระทะสิบแปดนั่นเอง ด้านท้ายมีติดตั้งอะไรเพิ่มไหม เดิมหมดนะครับจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวสปอยเลอร์หลังคาอันนี้ก็เดิมเหมือนกัน ด้านในมีอะไร เซอร์ไพรส์ไหม นี่โอ้โหคันนี้บอกเลยนะครับว่าเขามีการทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วรอบนี้แหละที่เราจะได้ดูภายในของเจ้าตัว MU-X แบบเต็มๆนะครับตัว Phantom โอ้สวยมากเลยนี่ นะครับตัวเบาะนะครับเราสามารถ พับได้แบบนี้ในกรณีที่ไม่มีผู้โดยสารนั่งนะครับก็วางกระเป๋าวางสิ่งของก็ก็วางกันไปแล้วก็กล่องอเนกประสงค์มีมาให้ เดี๋ยวเราไปดู ฝาถังน้ำมัน กดแล้วเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับจะเติมเขาจะเติมดีเซลนะครับเติมได้ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เลยตัวนี้ โอ้แดดแรงมาก สะท้อนหัวล้านกันเลยทีเดียว อ่าเดี๋ยวให้ดูฝั่งของผู้โดยสารก่อนเนาะให้ดูก็คือตัวแต่อันนี้ก็จะเป็นเบาะภายในของเขานะครับก็จะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยพร้อมคู่แม็กนะครับเบาะนี้ก็มีความสปอร์ตมากๆเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองตัวเบาะของเขาฝั่งของผู้โดยสารนะครับปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะปรับได้สี่ทิศทางนะเดินหน้าถอยหลังเอ็นเข้าเอ็นออกนะครับยกขึ้นยกลงไม่ได้ตัวพรมตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแล้ว ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่สองเครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นั่นเอง ถ้าราคา สามจุดศูนย์ ก็น่าจะเพิ่มไปประมาณสัก สามหมื่น บาทเนาะ โอ้แดดแรงมาก นี่โหยสวยมากๆเลย ภายในที่นั่งตอนที่สองนะครับไอตัวเบาะที่มันเป็นสีดำพี่ต่ายบอกไปหมดแล้วเนาะภายในนะครับตอนที่สองกว้างนะเวลาที่เราเข้าไปนั่งเนี่ยสบายแล้วก็พื้นตัวหลังคานะครับก็มีพื้นที่เยอะมากๆเวลาไปนั่งเนี่ยหัวไม่ชนแม้ถึงแม้แต่ผู้โดยสารจะตัวสูงก็เถอะนะครับหัวยาวขนาดไหนก็ไม่ชนนะ <laughs> อันนี้มาตรฐานมาตรฐานของของความเป็นคนนะนะ <laughs> บางคนบอกถ้าคนสูงสามเมตรเงี้ยมันมันก็เกินไป <laughs> อันนี้จะเป็นภายในที่เป็นตอนที่ โอ้สวยมากเลยขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง ที่นั่งตอนที่สามนะครับก็เอาจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการออกแบบของเขาเนี่ยก็จะสำหรับเด็กๆหรือว่าคนตัวเล็กๆแต่เอาจริงๆนะครับเวลาฝรั่งต่างชาตินะครับเขามาเขาก็มาลองนั่งเหมือนกันนะเขาโอ้นั่งได้เว้ยตัวใหญ่นั่งได้ที่ใส่แก้วน้ำก็มี เวลาเรา เสร็จปุ๊บเราก็ปิดอย่างนี้เลย ที่ชาร์จตัวนี้ขออนุญาตชี้จะเป็นที่ชาร์จใช้ไฟบ้านนะครับเปิดให้ดูก็ได้อะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี นั่นเองแอร์จะอยู่บนหลังคานะครับมีให้ครบทุกที่นั่งเลย แล้วก็ เบาะดูไปแล้วฝั่งผู้โดยสารเนาะฝั่งผู้ขับขี่ก็จะมีความต่างกันตรงที่เขาปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนั่นเองนะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังนะครับทุกคนแล้วก็มี cruise control แบบแปรผันได้ด้วยนะครับตัวนี้ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาตรวัดแบบ Super Vision คอนโซลหน้ามีการบุนุ่มมาให้นะครับระบบความบันเทิงเนี่ยหน้าจอเนี่ยตัวนี้เก้านิ้วความละเอียดสูงมากเลยนะครับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed มาพร้อมโหมด Revtronic สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับทั้งตรงกระปุกเกียร์นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง เจ้าตัวพวงมาลัยเนี่ยเนี่ย หลายๆท่านก็เรียกว่าตัว paddle shift นะครับนี่ เนี่ยก็คือด้านซ้ายก็คือลดเกียร์เพิ่มเกียร์เราสามารถทำได้สองที่นะทั้งจากตัวพวงมาลัยแล้วก็ตัวกระปุกเกียร์มันต่างกันก็คือถ้ากระปุกเกียร์เราเป็นตัวเกียร์ธรรมดาก็คือมันก็จะถาวรเลยเราต้องไปปรับเป็นออโต้เองอันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นกุญแจของเขา โอ้สุดยอดเลยจริงๆ อ่ะโอเค ก็หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแดดแรงนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ